เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมฟุตบอลในวันนี้ให้ปฏิบัติ
เวลาการแข่งขัน
โรงเรียนปทุมคงคา พ่ายให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีด้วยสกอร์รวม หก ประตูต่อ เจ็ด ขอให้อัสสัมชัญธนบุรีเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ
สู้ได้เต็มที่แล้วนะครับน้องๆถ้าเต็มที่แล้วนะครับ
ในนัดต่อไป
ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ สุดยอดครับน้องๆปทุมคงคานะครับ อ่าบรรยากาศหลังเกมนะครับก็ตบไม้ตบมือให้กำลังใจกันนะครับ นักเตะน้องๆอัสสัมชัญธนก็มาสวัสดีกองเชียร์นะครับ ก็ดูเดือดกันในสนามนะครับหลังเกมก็มิตรภาพครับ ดูได้สมศักดิ์ศรีนะครับทั้งสองโรงเรียนครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอดยอมรับน้องๆใจสู้มากนะครับ สุดยอดครับน้องๆทุกคนแล้วก็รวมถึงปทุมคงคา เอฟ ซี นะครับ สู้ได้สมศักดิ์ศรีสุดๆแล้วนะครับก็ นับถือนะครับ